คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะแม่ๆว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆบ้างสำหรับผลงานเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าก็ยังสามารถสร้างสถิติมากมายแบบนับไม่ถ้วน แล้วที่แม่ๆก็อย่าลืมเข้าไป stream เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าบน YouTube และ Spotify ด้วยนะคะ กับความปังปุริเย่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ก็คือมีข่าวเยอะแยะออกมามากมายหลายช่องทางนะคะ ทางสื่อใหญ่สื่อหลัก World Music Awards นะคะ ก็ได้ตีข่าวบอกว่าเพลง Rockstar ของลิซ่าสามารถทำคะแนนได้ใน 3 สัปดาห์ United World Chart ในอันดับที่ 23 ในสัปดาห์นี้ด้วยคะแนน 124,000 คะแนน หลังจากการเปิดตัวอันดับที่ 11 ด้วยคะแนน 215,000 คะแนนนะคะ จนตอนนี้มีคะแนนรวม 487,000 คะแนน ปัจจุบันเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าก็มีอันดับสูงสุดนะคะ โดย K-POP ในชาร์ตอีกด้วยละค่ะสำหรับเพลง Rockstar ก็ถือว่าติดอันดับเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะคะ บน Billboard 200 ครองอันดับที่ 27 และสัปดาห์ที่ 3 บน Billboard Global EXCL นะคะ US ครองอันดับที่ 17 หลังจากการเปิดตัวอันดับที่ 1 มาก่อนหน้านี้นั่นเองละค่ะ หลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ทางแบรนด์หลุยส์วิกตองเครื่องหนังหรูหราดังระดับโลก ประกาศเปิดตัวน้องลิซ่าลลิสามโนบาลกับตำแหน่ง House Ambassador คนล่าสุดของแบรนด์ ซึ่งก็สามารถสร้างเสียงฮือฮาสนั่นไปทั่วมุมโลก สื่อต่างก็ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ กับความดังเตรียมเฉิดฉายสร้างสถิติกันรัวๆนะคะ รายได้อย่างมหาศาล ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากนะคะ ได้รับการการันตีกับความพิเศษมหัศจรรย์ ความน่าแข็งแกร่งอิทธิพลของน้องลิซ่า แล้วทีนี้นะคะ ทางด้านของนักออกแบบประดับชาวอเมริกัน ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์นาฬิกาและจิวเวลรี่นะคะ ของแบรนด์หลุยส์วิตตอง ก็ยังได้ออกมาสนับสนุนน้องลิซ่าบนอินสตาแกรมอีกด้วยละค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีทั้ง CEO คริสตอฟบาบินแห่งบุลการีอิตาลีนะคะ ก็ได้มาลงสตอรี่ชื่นชมอวยชมน้องลิซ่า บุลการีบวกหลุยส์วิตตองและลิซ่า สนับสนุน support น้องลิซ่าลูกสาวทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าน้องลิซ่าจะทำผลงานใดๆ คือสนับสนุนลิซ่าหนักมาก ก็ถือว่าแบรนด์ก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะคะ LVMH อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้ มีแบรนด์ครอบคลุมมากกว่า 75 แบรนด์ทั่วโลก ทางด้านของ Peter Utz นะคะ ก็ยังคงสนับสนุนน้องลิซ่าต่อเนื่องนะคะ ของ Celine Creative Director ของ Celine หรือแฟนๆก็เรียกกันว่ามือขวาของเฮดิซิลิเมนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือสนับสนุนน้องลิซ่าหนักมาก แม้ว่าทั้งสองคนนะคะจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ตาม เรียกได้ว่าตั้งแต่น้องลิซ่านะคะ รับตำแหน่งในฐานะ GBA ของแบรนด์เซลีนนะคะ เราก็จะได้เห็น 2 คนคือได้พบเจอกันอยู่บ่อยครั้งทั้งการกดไลค์แสดงความคิดเห็นนะคะ โพสต์ใดๆคือ support น้องลิซ่าที่หนึ่งแฟนๆต่างก็ใจฟูนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันใจฟู 300%และสุดท้ายนะคะ ทางด้านเพื่อนสาว Destiny Roger นะคะ เธอก็เป็นนักร้องเพื่อนสาวคนสนิทของน้องลิซ่า เธอยังให้ได้การสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะว่า จะได้จับมือกันกับน้องลิซ่ากับผลงานเพลงนะคะ เราก็มารอดูกันต่อไป ว่าทั้งสองจะมีแนวเพลงแบบไหนลักษณะแบบใด หรือผลงานอื่นๆ ร้องแรปแดนซ์ฟาดฟันขนาดไหนก็มารอดูกันต่อไปนะคะ แฟนๆ ต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นทั้งสองคนร่วมงานกัน หลังจากที่เป็นเพื่อนซี้คนสนิทกันมานานนั่นเองละค่ะ รวมถึงผลงานภาพยนตร์ของน้องลิซ่า ผลงานแฟชั่นการเปิดตัวค่าย เรียกได้ว่าของจริงของแท้นะคะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆ อยากจะอัปเดตเพิ่มเติมค่ะ ก็แชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ